กลับมาคราวนี้ฉันน่าจะอยู่แค่3 วัน ฝากคุณยุพินดูแลความเรียบร้อยต่างๆในบ้านด้วยล่ะ
รับทราบค่ะ
แล้วนี่ทำอะไรอยู่เนี่ย
อ่านข่าวเฉยๆครับ
ขอโทษค่ะคุณผู้หญิง รีบจัดการให้เดี๋ยวนี้นะคะ
พรุ่งนี้หาคนมาแทนให้ทันตอนเช้าด้วยล่ะ
ค่ะ
ได้ข่าวว่ามีปัญหาที่โรงเรียนอีกแล้วเหรอ บ่อยเหมือนกันนะช่วงนี้
ไม่ใช่เรื่องใหญ่โตอะไรครับ ผมจัดการเองได้
มีปัญหาบ่อย ก็แสดงว่ามีคลื่นใต้น้ำ ฉันไม่สนใจหรอกนะ ว่าแกจะสร้างเกมหรือเล่นสนุกอะไรที่โรงเรียน แต่จำไว้ด้วย ว่าปรมาอนันต์บริหารธุรกิจอย่างเบ็ดเสร็จเด็ดขาดมาตลอด ถ้าแค่โรงเรียนยังปกครองไม่ได้ โตขึ้นก็ไม่มีวันควบคุมอะไรได้หรอก
รู้ไหมว่าคนที่อยู่บนจุดสูงสุดเนี่ย สิ่งที่แย่คืออะไร
อืม ยิ่งอยู่สูง ก็ยิ่งหนาว อะไรแบบนี้หรือเปล่าคะ
อันนั้นก็ใช่ค่ะ แต่ว่ายังไม่ถูก
มันคือความกดดันไงล่ะคะ เวลาที่เราอยู่สูงเนี่ย แรงกดอากาศภายนอกยิ่งเบาบาง เพราะฉะนั้นเราก็จะยิ่งรู้สึกถึงแรงกดดันภายใน แปลว่าอะไรรู้ไหมคะ
มึงขับรถอย่างนี้ว่ามึงเจ๋งเหรอวะ มึงคิดว่าเป็นลูกใครวะ
แปลว่า ยิ่งอยู่สูง ข้างในก็ยิ่งอึดอัด ก็เหมือนกับชีวิตคนเราเนี่ยแหละ ยิ่งอยู่ในตระกูลที่สูงส่งเท่าไหร่ ยิ่งต้องสมบูรณ์แบบ พอสมบูรณ์แบบ มันก็จะยิ่งบีบคั้น พอนานๆเข้าไปเนี่ย คนคนนั้นก็จะบิดเบี้ยวไปเรื่อยๆ น่าเศร้าเนาะ แต่กับคนระดับนั้นน่ะ คนข้างล่างไม่มีใครเปลี่ยนมันได้หรอก
นี่กวินพูดถึงตัวเองหรือเปล่าคะเนี่ย
ไม่ใช่หรอกค่ะ ครอบครัวพี่ไม่ได้สอนแบบนั้น ครอบครัวพี่สอนให้ชื่นชมสิ่งสวยๆงามๆมากกว่าค่ะ
เชดเชียบว่ะ ดื่มมันต่อดีว่ะ
มา
โธ่
ชนครับ
โปรดมองเข้าไปที่ใจของฉันมองผ่านภาพลวงที่ใครคิดกัน